เป็นพินัยกรรมแบบธรรมดาจะเขียนหรือจะพิมพ์ก็ได้ต่อหน้าพยานสองคนพยานต้องไม่มีส่วนได้เสียในพินัยกรรมอันนี้คือหลักการ เวลาเขียน น้องอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ไปเขียนที่บ้านได้ไหม หัวพินัยกรรมเขียนว่าบ้านเลขที่ได้ไหมไม่ได้มันต้องอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วสติสัมปชัญญะเขามีไหม ที่เขาปั๊มลายมือน่ะแล้วบอกว่ามีสติสัมปชัญญะได้อย่างไรแล้วเมื่อใช้ลายมือปั๊มเนี่ยต้องมีคนรับรองลายมือด้วย ว่าลายมือเนี่ยมันจะลายมือนิ้วหัวแม่มือข้างขวาของคนนี้จริงต้องมีพยานรับรองลายมืออีก มันต้องมีหลักฐานทางกฎหมายแบบนี้ถึงจะอัดเทปไว้เทปก็ไม่ได้ใช้หลักฐานทางกฎหมายเรื่องพินัยกรรมนะ พินัยกรรมแบบธรรมดาต้องทำแบบนี้คือจะเขียนจะพิมพ์ก็ได้ต่อหน้าพยานสองคนพยานต้องไม่มีส่วนได้เสีย ญาติพี่น้องของพยานรอบข้างต้องไม่มีส่วนได้เสียสมมติพยานเซ็นแต่ลูกมีสิทธิ์ในทรัพย์หลานมีสิทธิ์ในทรัพย์ก็ไม่ได้